สวัสดีครับ จิปาถะ Channel มีอะไรก็ถ่าย มาแล้วครับ นี่พาชม ขนุนครับ ขนุนเพชรราชานะครับเพชรราชา สามปีนะครับ ปลูกมาสามปี เพิ่งจะเห็นลูกนะครับ เอาน้องเขยปลูกสองปีอันนั้นเพชรดำรง เพชรดำรงนี้เขาได้กินลูกมาสองปีแล้วครับ ปีที่สองเขาก็มีลูกแล้วอันนี้ อันนี้ปีที่สามนะครับ ปีที่สามนี่จะมีลูกนะครับ มีอยู่ห้าลูกครับ เดี๋ยวลูกนี้กะว่าจะเอาออกนะครับเพราะว่าดูกิ่งเล็กเหลือเกิน เพชรราชาไม่เคยกินครับ เห็นเขาบอกว่า อร่อยนะครับ เป็นขนุนที่ว่าอร่อย เนื้อหนาหอมหวานนะครับ เป็นเอกลักษณ์ ก็เลย ซื้อมาปลูกนะครับ เอาไว้กินครับมีต้นเดียวครับ คนที่ชอบกินขนุนนะครับแต่ไม่ค่อยชอบปอกนะครับ เพชรราชา เพชรราชาที่บ้านเนินนะครับ ท่ามกลางบรรยากาศที่แห้งแล้งนะครับแล้งฮะ แล้งมากนี่คือโดนรดน้ำนะครับถึงเขียว นู่นนะ หญ้าแห้งนะครับ หญ้าแห้งหมดครับหน้าแล้ง ทุเรียน สามปีนะครับ นกหยิบนะครับนกหยิบสามปี ได้กันนั้นนะครับ โอเคครับผมคลิปนี้พาชม เพชรราชาขนุนเพชรราชาครับ คลิปนี้ขอบคุณสวัสดีครับ